วันนี้นะครับนัดก็จะมีอัปเดตเกี่ยวกับ Express Mission Event นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กดผิดนะครับทาง Amazon แล้วก็ Smilegate นะครับได้ทำการแก้ไขแล้วเรียบร้อยนะครับ
หอยเซนเดอร์ ขายบัตร Steam Wallet ต่างประเทศคุ้มๆ ฟรี Steam ID พร้อมอีเมล ยังมี Apex Roblox FIFA และคีย์สุ่มให้ร่วมสนุกอีกด้วย รายละเอียดใต้คลิป
ต้องขอขอบคุณ member ทุกคนด้วยนะครับที่สนับสนุนนัดและเป็นกำลังใจให้นัดและยังเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิก MYRO Nerd Gaming นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะสนับสนุนนัดนะครับสามารถที่จะกด Join Membership ได้ทางด้านล่างเลยนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับเมื่อเช้านะครับนัดได้มีการให้ข้อมูลที่ผิดไปเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่กันดีกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ Amazon นะครับได้ออกมา ประกาศนะครับว่าจะมีการแก้ไขนะครับเกี่ยวกับเรื่องการที่เพื่อนๆเนี่ยเลือกตัวละครผิดในการทำ Express Mission นะครับซึ่ง Express Mission เนี่ยเพื่อนๆน่าจะทราบดีกันอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นการเหมือนกับบูตตัวละครเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเก็บ เขาเรียกว่าอะไรนะตีบวกได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ tier 1 tier 2ได้เร็วยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับทำ mission นะครับแล้วก็ได้ material นะครับรวมไปถึงนะครับอันนี้นะถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นเนาะก็คือจะเป็น buff นะครับก็คือ growth boost effect นั่นเองนะครับนอกจากที่ เขาเรียกนะการที่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการตีบวก 20% แล้วนะครับและใช้ material นะครับน้อยลงนะครับ 40% นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น tier 1 tier 2จนถึง i level 1,100 เลยนะครับยังไม่พอนะครับเพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันยังเพิ่มการตีบวกนะครับจากที่เพื่อนๆกดตีบวกปกติเนี่ยมันจะบวกแค่1ใช่ไหมมันจะกลายเป็นตีบวกเพิ่มขึ้น2นะครับก็คือบวก6นะครับถ้าสมมติเพื่อนๆตีบวกปกติมันก็จะเป็นบวก6ไปบวก7ใช่ไหมแต่ถ้าสมมติเพื่อนๆกดเลือกตัวนั้นน่ะมันจะเป็น growth boost effect ซึ่งจะเป็นบวก6ไปเป็นบวก8เลยนั่นเองนะครับนี่ก็คือเป็นเหมือนกับอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับและไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมนะนี่ก็ถือว่ามันทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะลัดจาก tier 1 tier 2ไป tier 3ได้ภายใน1วันเลยก็ว่าได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับก็คือการที่เพื่อนๆเนี่ยเลือกตัวละครผิดใช่ไหมครับเพื่อนๆสามารถที่จะเปลี่ยนตัวละครได้นะครับซึ่งการที่เพื่อนๆจะเลือกตัวละครใหม่ได้เนี่ยจะสามารถเลือกได้หลังจากที่เซิร์ฟเวอร์ทำการปิดปรับปรุงเสร็จสิ้นภายในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับคือพรุ่งนี้จะเป็นการเหมือนกับปิดปรับปรุงรายสัปดาห์เป็นปกตินั่นเองนะครับก็คือหลังจากเปิดเซิร์ฟแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกตัวละครนะครับตัวละครใหม่ได้เลยก็คือเอาตัวละครเอาเก่าออกมาแล้วก็เอาตัวละครใหม่ออกไปนะครับแต่เงื่อนไขนะครับจะมีหลายข้อด้วยกันนะเงื่อนไขข้อแรกนะครับก็คือตัวละครใหม่ของเพื่อนๆเนี่ยต้อง i level ต่ำกว่า 1,100 นะเพื่อเป็นการป้องกันที่เพื่อนๆจะไม่ต้องกดผิดอีกก็คือเพื่อนๆไม่ต้องกด tier 3ซ้ำอีกรอบนะครับเผื่อบางคนแบบกดผิดเนาะแล้วก็ต้องเลเวลเกิน 50 นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือข้อที่1นะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเหมือนกดย้ายได้เลยนะครับส่วนข้อที่2นะครับเพื่อนๆจะสามารถย้ายได้ก็ต่อเมื่อกับอะไรครับก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ทำการตีบวกไปนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับนัดทำการตีบวกไปแล้วใช่ไหมครับก็คือนัดได้รับผลเอฟเฟกของ Growth Boost Effect แล้วนะครับก็คือเป็น buff ของทาง Super Express Event นั่นเองนัดจะไม่สามารถที่จะย้ายตัวละครใหม่ได้อย่างที่นัดได้บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับยังไงนัดขอโทษด้วยนะก็นั่นแหละก็คือพูดง่ายถ้าสมมตินัดแบบกดตีบวกไปแล้วอย่างเงี้ยปุ๊บจบเลยนัดไม่สามารถรับได้นะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับเป็นการที่ Amazon เนี่ยได้เหมือนกับเป็นการแก้ไขที่เพื่อนๆเนี่ยใช้ตัว tier 3กดรับเพราะว่าของรางวัลเนี่ยโอ้เพื่อนๆน่าจะเห็นสีทองเต็มเลยนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กด tier 1 tier 2ไปแล้วแล้วกดตีบวกไปแล้วนะครับจะไม่สามารถย้ายตัว Super Express Event นี้ไปตัวอื่นได้นะครับอันนี้ต้องเป็นข้อควรระวังนะครับแล้วก็ข้อควรระวังอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่าไอ้พวกของรางวัลพวกนี้ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆทำเสร็จไปแล้วแต่เพื่อนๆไม่ได้กด claim reward นะครับของรางวัลพวกนี้มันยังสามารถที่จะโอนไปให้ตัวใหม่ที่เพื่อนๆต้องการจะ level up อีกด้วยนะครับหรือว่าต้องการที่จะแบบเตรียมตีบวกขึ้น tier 1 tier 2นั่นเองนะครับผมอ่ะแต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆเนี่ยกดเคลมไปแล้วอย่างนี้นะครับของรางวัลพวกนี้นะจะไม่สามารถรับได้อีกเป็นครั้งที่2นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เลือกตัวละครผิดใช่ไหมครับหรือว่าอยู่ใน tier 3นะครับแล้วยังไม่ได้กดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็อย่าเพิ่งกดนะครับรอพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เลือกตัวละครใหม่ดีๆแล้วก็ค่อยโอน เหมือนกับ Super Express Service นะครับไปที่ตัวละครใหม่นั้นๆนั่นเองนะครับที่เพื่อนๆต้องการที่จะเหมือนปั้นขึ้นเป็นใน tier 3นั่นเองนะครับผมสำหรับข่าวสารนะครับก็จะมีแค่นี้นะครับเกี่ยวกับการแก้ไขของ Super Express Service หรือว่า Super Express Event นะครับก็ถือว่าเป็นการแก้ไขที่ตอนแรกนะก็แอบดีใจนะเพราะว่าตอนแรกนั้นอ่านหลายรอบแล้วเฮ้ยมันจะจริงเหรอวะไม่งั้นเราก็สามารถที่จะ boost ตัวละครได้2ตัวพร้อมกันเลยสิแต่พอนัด ลงคลิปแล้วก็อะไรไปอีกรอบแล้วเอ้ากลายเป็นว่าเฮ้ย แบบเหมือนกับสมองนัดอะมันแบบ potato เกินไปแล้วเหมือนกับเราตื่นเต้นเกินไปว่าเราจะได้ boost ตัวละครเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับมันก็เลยทำให้นัดโอ้ย นั่นแหละก็เลยเหมือนกับทำให้เหมือนกับสมองนัดหลอกตัวนัดเองนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับว่า material พวกนี้ที่เสียไปแล้วก็คือเสียไปเลยนะครับนักศึกษาดีใจเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นนะครับว่า material ส่วนใหญ่อะไม่ว่าจะเป็น tier 1 tier 2เนี่ยมันจะหมดไปเร็วมากๆนะครับเพราะว่าของมันแจกเยอะจริงๆนะครับอ่ะยังไงถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขของ Amazon กับ Smilegate เกี่ยวกับเรื่อง Express Service ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับและเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนนัดนะครับสามารถที่จะกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับกด subscribe ได้ตลอดเลยนะครับแล้วนัดก็ไลฟ์ทุกๆวันนะครับยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะแต่อาจจะมีบ้างนะครับเป็นเวลา1ทุ่ม เป็นต้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมคุยร่วมสนุกร่วมรับชมอะไรกันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากจะเติมเกมถูกกว่านะครับใน Steam ไม่ว่าจะเป็นของประเทศอะไรก็ตามนะ โดยเฉพาะตุรกีและอาร์เจนตินานะครับ สามารถติดต่อสปอนเซอร์นัดได้เลยนะครับ คือ Point Sender นะครับ ลิงก์อยู่ใน description นะครับ ยังไงวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบายครับ